โรงเรียนบ้านสูงเนินสามัคคี ตั้งอยู่เลขที่ สองสามแปด หมู่ สอง บ้านสูงเนิน ตำบลพอกน้อย อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร บนเนื้อที่ทั้งหมด สิบสาม ไร่ สิบสี่ ตารางวา โดยมีนายณัฐวุฒิทองอ่วมใหญ่ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สี่ร้อยสิบหก คน นักเรียนในเขตพื้นที่บริการจำนวน ห้าสิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ สิบสองจุดสองหก และนักเรียนนอกเขตพื้นที่บริการจำนวน สามร้อยหกสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดเจ็ดสี่ โรงเรียนบ้านสูงเนินสามัคคี ได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีรายละเอียดดังนี้ ด้านอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และความปลอดภัย หนึ่ง ความปลอดภัยของอาคารเรียน อาคารประกอบ โรงเรียนบ้านสูงเนินสามัคคี ได้ดำเนินการตรวจสอบ และดูแลรักษาอาคารเรียน อาคารประกอบ ให้มีความมั่นคง แข็งแรง สะอาด และปลอดภัย มีการดูแลระบบไฟฟ้า ระบบประปา และอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิด มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดในพื้นที่สำคัญ และจัดระบบรักษาความปลอดภัยอย่างเหมาะสม ห้องน้ำ ห้องส้วม ได้รับการทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ มีจำนวนเพียงพอ โรงอาหารได้รับการจัดระบบให้เหมาะสม สะอาด ถูกสุขลักษณะ และรองรับนักเรียนได้อย่างทั่วถึง สอง ความปลอดภัยของครุภัณฑ์ ครุภัณฑ์ที่ใช้ในโรงเรียน ได้แก่ โต๊ะ เก้าอี้ ตู้เก็บเอกสาร คอมพิวเตอร์ และเครื่องขยายเสียง ได้รับการตรวจสอบให้อยู่ในสภาพดี ปลอดภัย ระบบไฟฟ้าภายในห้องเรียน และห้องปฏิบัติการ ได้รับการตรวจสอบสายไฟ และติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของนักเรียน และครูผู้สอน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เครื่องทำน้ำเย็น ได้รับการตรวจสอบความปลอดภัย ทั้งในด้านระบบไฟฟ้า โครงสร้างภายนอก และความสะอาดของจุดจ่ายน้ำ สาม ปรับปรุงสภาพแวดล้อมของโรงเรียน ได้ดำเนินการปรับปรุงสนามกีฬา สนามเด็กเล่น รั้วโรงเรียน ประตูทางเข้าออก และป้ายประชาสัมพันธ์ต่างๆ ต้นไม้ภายในโรงเรียน ได้รับการตัดแต่งเพื่อลดความเสี่ยงจากกิ่งไม้หัก และได้ดำเนินการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุง หนู และสัตว์เลื้อยคลานอย่างสม่ำเสมอ สี่ วางแผนรับมือกับภัยพิบัติ และป้องกันอุบัติภัย อุบัติเหตุในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านสูงเนินสามัคคีได้จัดทำแผนเผชิญเหตุที่ครอบคลุมภัยพิบัติและอุบัติเหตุทุกรูปแบบ พร้อมทั้งซักซ้อมการปฏิบัติร่วมกับนักเรียน ครู และบุคลากร มีการติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิงในจุดสำคัญ พร้อมตรวจสอบความพร้อมใช้งานอยู่เสมอ มีการประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนและผู้ปกครองทราบถึงแนวทางการป้องกันภัย และการติดต่อประสานงานในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน มีอุปกรณ์ปฐมพยาบาลที่ครบถ้วน และสามารถเข้าถึงได้ทันที พร้อมจัดทำระบบเฝ้าระวัง และเชื่อมโยงกับเครือข่ายความร่วมมือ ห้า ความปลอดภัยทางจราจร โรงเรียนบ้านสูงเนินสามัคคี ได้มีการวางมาตรการอำนวยความสะดวก และดูแลความปลอดภัยในเส้นทางเข้าออกสถานศึกษา มีการจัดพื้นที่จอดรถอย่างเป็นสัดส่วน มีการให้ความรู้เกี่ยวกับการขับขี่ปลอดภัย แก่พนักงานขับรถรับส่งนักเรียน หก สวัสดิการและการสนับสนุนพื้นฐาน โรงเรียนบ้านสูงเนินสามัคคี ได้ดำเนินการควบคุมมลพิษทางอากาศ เสียง กลิ่น ฝุ่นละออง และขยะมูลฝอยอย่างมีประสิทธิภาพ มีการจัดเตรียมน้ำดื่มสะอาดและปลอดภัย ไว้บริการแก่นักเรียนอย่างเพียงพอ อาหารกลางวันได้รับการจัดอย่างมีคุณภาพ นักเรียนได้รับอาหารที่ปลอดภัย เหมาะสมกับวัย พร้อมทั้งมีการจัดทำประกันอุบัติเหตุให้แก่นักเรียน และประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ด้านผู้เรียน และนโยบายเรียนฟรี สิบห้า ปี โรงเรียนบ้านสูงเนินสามัคคี ได้จัดทำแผนปฏิบัติการให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และบริบทของสถานศึกษา มีการพัฒนาหลักสูตร และจัดการเรียนการสอน โดยใช้เทคโนโลยีทางการศึกษาอย่างเหมาะสม ตารางเรียน และตารางสอน แล้วเสร็จล่วงหน้า สามารถเรียนได้ทันที ตั้งแต่วันแรกของการเปิดภาคเรียน การจัดสวัสดิการด้านการเรียนฟรี สิบห้า ปี อาทิ ค่าหนังสือเรียน ค่าอุปกรณ์ และค่าเครื่องแบบนักเรียน ได้ดำเนินการอย่างเรียบร้อย มีการติดตามนักเรียนที่มีแนวโน้มหลุดจากระบบ โดยวิเคราะห์ปัญหาเป็นรายบุคคล ด้านโครงการอาหารกลางวัน และอาหารเสริมนม โรงเรียนบ้านสูงเนินสามัคคี ได้เตรียมการอย่างครบถ้วน สำหรับการดำเนินโครงการอาหารกลางวัน โดยสำรวจจำนวนนักเรียนที่ได้รับสิทธิ์อย่างชัดเจน การจัดซื้อจัดจ้าง เป็นไปตามระเบียบทางราชการ มีการควบคุมคุณภาพอาหาร และประเมินโครงการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้รับสารอาหารที่เพียงพอ การเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนในครั้งนี้ สะท้อนถึงความตั้งใจจริงของโรงเรียนบ้านสูงเนินสามัคคี ในการวางรากฐานที่มั่นคงให้แก่นักเรียน ด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ภายใต้เป้าหมายเดียวกัน คือการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาไทย ให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ เรียนดีมีความสุข
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสอง ได้เริ่มเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน มาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม เพื่อให้โรงเรียนในสังกัดนั้นได้ มีความพร้อม ที่จะ จัดเรียนการสอนและจัดกิจกรรมให้กับนักเรียน มีประสิทธิภาพ และก็มีความพร้อมอย่างเต็มที่ ดังนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคือ เรียนดีมีความสุข กลับมาเรียนอย่างมั่นใจ เริ่มเทอมใหม่อย่างมีความสุข เรียนดีมีความสุข สพป.สกลนครเขตสองครับ